สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมป๊อป สุรพงษ์ศรีชาติอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ ได้รับเกียรติจาก H S M Motor นะครับ ให้เข้าร่วมทดสอบจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งข้อดีของจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คือในเรื่องของความเงียบ ในการขับขี่ แล้วก็ ตอนนี้เป็นเทรนด์ของ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ ที่เป็นในรูปแบบของไฟฟ้า ส่วนหนึ่งก็คือได้เรื่องความเงียบความนุ่มนวลแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการลดการปล่อยมลภาวะออกสู่ชั้นบรรยากาศภายนอกนะครับ ในวันนี้ H S M Motor ได้มี ตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้เราทดสอบด้วยกันทั้ง สี่ แบบนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเชานะครับเอ่อ Mobila S และ Mobila G แล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือตัว Wing นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองขับกันดูนะครับว่า เอ่อ H S M Motor นะครับ ทั้ง สี่ รุ่นนี้การขับขี่เป็นแบบไหนนะครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะครับของ H S M Motor นะครับ ที่เรานำมาให้ชมตอนนี้ก็คือ ตัวเชานะครับ ตัวรถจะเป็นในรูปแบบของ สไตล์ Family นะครับ เป็นรถแนว คุณสุภาพสตรีขับใช้งานเล็กๆ น่ารักนะครับ รูปลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามพร้อมทั้งโทนสีสันที่ ค่อนข้างจะสะดุดตามากเลยทีเดียวนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ในทุกๆรุ่นของ H S M H S M นะครับ มีปุ่มสวิตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มโหมดปรับในเรื่องของคันเร่งนะครับ ปรับความเร็วได้ถึง สาม ระดับนะครับ แล้วก็มีการ ล็อกความเร็วหรือ Cruise Control ได้เช่นเดียวกัน แต่จะเริ่มทำงานที่ความเร็วเกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่า อันนี้ตัวมอเตอร์ของ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ต่อในรุ่นที่สองของ H S M Motor นะครับ ตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็คือชื่อรุ่น Mobila นะครับ จะแบ่งแยกออกเป็น สอง เวอร์ชันจะเป็น Mobila S กับ Mobila G นะครับ คันสีแดงที่ทุกท่านดูอยู่นะครับ ได้ชมอยู่ตอนนี้จะเป็นตัว Mobila G นะครับ จุดเด่นของ Mobila G ก็คือตัวมอเตอร์นะครับ ที่เรียกว่า เป็นระบบเกียร์มอเตอร์นะครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนอัตราทดได้นะครับทำให้อัตราเร่งไหลลื่นมากกว่า รวมถึงความเร็วปลายสูงกว่า รุ่น Mobira G รูปลักษณ์ภายนอกค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่าทีนี้เรามาต่อคันที่ Mobira S ครับ ตัวรถจะเหมือนกันทั้งเหมือนกับ Mobira G นะครับ แตกต่างกันที่ตัวมอเตอร์นะครับ ตัว Mobira S จะเป็นในรูปแบบของ Hub Motor นะครับ จะเป็น Hub Motor จาก Bose นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากเยอรมันนะครับ ความ smooth ในการขับขี่ก็จะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่ความเร็วปลายนะครับ เท่าที่ถามสอบถามทางฝ่ายเทคนิคของ H S M Motor นะครับ ก็คือตัว Mobira S จะให้ความเร็วปลายที่สูงกว่านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจาก H S M Motor นะครับ ในรูปแบบที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ เป็นแนวสกูตเตอร์นะครับแนวสกูตเตอร์คลาสสิกนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า Wing นะครับ จุดเด่นก็คือตัวรถที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่าในตัว Mobira นะครับ ส่วนตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ก็จะเป็น hub motor เช่นเดียวกันนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างของ Wing นะครับ จุดเด่นอีกอย่างที่น่าสนใจ นี่ขนาดเป็นสกูตเตอร์นะครับ เป็นรถแนวสกูตเตอร์นะครับ มีเกียร์ถอยหลังครับ วิธีใช้งานก็คือกดปุ่ม R ค้างนะครับ แล้วค่อยบิดคันเร่งช้าๆนะครับ รถจะค่อยๆ ขยับถอยหลังให้นะครับ ซึ่งนับว่าเป็นความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ในตัว H S M Wing ค่อนข้างมากเลยทีเดียวโอเคครับ เท่าที่ได้ลองสัมผัสตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้าจาก H S M Motor นะครับ ทั้ง สี่ รุ่นนะครับ ในรูปแบบการขับขี่นะครับ ทางผู้จัดนะครับ ได้วางลายสนามนะครับ ให้ขับในรูปแบบที่จำลองการใช้งานบนถนนจริงนะครับ มีสะพานนะครับ มีทางซิกแซก แล้วก็มีทางโค้งกว้างๆ แล้วก็ทางโค้งแคบๆ พร้อมเนินลูกระนาดนะครับ ให้ได้สัมผัสถึงในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ในเรื่องของระบบการสะเทือนนะครับ ว่าระบบการซับแรงสั่นสะเทือนของจักรยานยนต์ไฟฟ้าจาก H S M Motor เนี่ยให้ความนุ่มนวลได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนระบบเบรกให้ความมั่นใจได้ค่อนข้างสูงนะครับ ในการทดลองขับในวันนี้เราทดลองขี่ในวันนี้นะครับต้องขอโทษทีทดลองขี่ในวันนี้นะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยของจักรยานยนต์ไฟฟ้าจาก H S M Motor จะมีสองรูปแบบจะมีแบบ hub motor กับเป็นแบบเกียร์มอเตอร์นะครับสำหรับคนที่ ยังขับขี่มอเตอร์ไซค์ยังไม่ค่อยคล่องนักหรืออาจจะ คุณแม่บ้านหรือคุณสุภาพสตรีที่ขับไปจ่ายตลาดนะครับตัว มอเตอร์ในรูปแบบของ hub motor เนี่ยจะให้ความ smooth มากกว่าในจังหวะที่เราบิดคันเร่งในครั้งแรกนะครับ ส่วนตัวเกียร์ในรูปแบบของเกียร์มอเตอร์เนี่ย จะได้เรื่องของอัตราเร่งที่ตอบสนองสนุกสนานกว่า แม้จังหวะแรกในการที่เรา บิดคันเร่งนะครับเพื่อจะหาอัตราเร่งเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะเหนี่ยว ช่วง delay อยู่นิดหน่อยนะครับแต่พอถึงจังหวะที่มอเตอร์ทำงานเนี่ย ตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็จะพุ่งตัวออกไปได้ค่อนข้าง ว่องไวเลยทีเดียวนะครับดังนั้น ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับที่สนใจจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาลองขับดูก่อนนะครับว่าคุณชอบในรูปแบบไหนนะครับชอบตัวมอเตอร์ ในรูปแบบของเป็น hub motor หรือเป็นแบบเกียร์มอเตอร์นะครับ มันจะช่วยให้คุณเลือกซื้อ เพื่อไปขับขี่ใช้งานในหมู่บ้านนะครับหรือขับไปจ่ายตลาดที่อยู่ใกล้ๆบ้านของท่านนะครับ ได้อย่างคุ้นมือมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ย ทาง H S M Motor เขา เคาะมาคร่าวๆแล้วอยู่ในราคาที่ ใกล้เคียงกับ จักรยานยนต์ทั่วๆไปนะครับแต่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจักรยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ก็จะให้เรื่องความเงียบอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับสอง ไม่ปล่อยมลภาวะออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็การชาร์จไฟนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย เมื่อเทียบกับการเติมน้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่านะครับ ดังนั้นขอฝาก H S M Motor ทั้งสี่รุ่นไว้ ให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยครับ